สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะมาติดตามน้องไม้แก้วไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ เอฟ ซี เนาะก็มีเขามีรุดบังก็เป็นธรรมดาครับวันที่สิบหกนี่ครับ เอฟ ซี ฝันแนวไหนครับน้องไม้แก้ว
ฝันว่าผีแม่ชีมาหาค่ะ
ผีเมซี่มาหา
ค่ะ
โอ้ยคือคักแต่บาทนี่มาแนวไหนครับน้องไม้แก้ว
เพิ่นโกนหัวโล้นมาค่ะ
โกนหัวโลนมาเลย
ค่ะ ใส่
อ่า
ใส่ผ้าสี เอ่อ ขาวค่ะ
ใส่ผ้าสีขาวแต่โกนหัวโลน
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนั่งจำศีลมาค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ตัวเลขดีมาให้ค่ะ
ได้ตัวเลขดีมาให้อีกโอ้ยสุดยอดเลยครับ
ค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะบอกเลขให้ก็ได้ค่ะ
อืมเพิ่นจะบอกเลขให้เลย
ค่ะ แต่ว่าต้องแลกกับการเฮ็ดส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นค่ะ
โอ้ครับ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 ได้เลยครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับเพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวครับน้องไม้แก้ว
สามตัวค่ะ
สามตัวเลย
ค่ะ
อืมผีแม่ลูกอ่อนมานำบ่ครับ
บ่ได้มาค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนนี่ให้เลขแม่นนะครับ เอฟ ซี เนาะแต่งวดที่ผ่านมานี่ผีแม่ลูกอ่อนก็ยังบ่ทันมาแต่อาทิตย์ก่อนเพิ่นมาบอกตัวใดก่อนครับทองมีสามดาว
เจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสองบ่ครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
ครับผมงวดนี้เพิ่นมาบอกสามตัวยังครับ
ยังค่ะ
ยังบ่ทันมาครับมามาแต่ผีแม่ชีเนาะ
ค่ะ
อืมครับผมใส่สุดขาวโกนหัวโล้นหน้าตาเป็นแนวไหนครับ
หน้าตาเพิ่นก็เป็นแม่ชีปกติค่ะ
โอ้บ่ได้หน้าเละมาเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ เอฟ ซี นี่ล่ะน้องไม้แก้วเป็นเด็กที่มีเส้นล้านแตกล่ะครับท่านผู้ชมแต่งวดที่ผ่านมาหั่นก็หลุดครับบ่เป็นหยังครับงวดวันที่สิบหกแก้มือใหม่เนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับตัวไหนครับสามตัวเด็ดๆนี่ตัวไหนครับ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสี่ค่ะ
หนึ่งเก้าสี่
ค่ะ
จำได้แน่นอนตัวครับ
ค่ะ
อืมเพิ่นเว้าออกมาเลยบ่หรือเขียนใส่สมุดเขียนใส่กระดาษเขียนใส่ในดิน
เพิ่นเว้ามาเลยค่ะ
เว้าออกมาเลย
ค่ะ
อืมหนึ่งเก้าสี่
ค่ะ
ครับเด็กเก่าอย่าลืมหมุนขึ้นเป็นเด็กหกเนาะครับน้องไม้แก้วเนาะ
ค่ะ
สองตัวล่ะครับ
สองตัวบ่มีค่ะ
บ่มีมีแต่สามตัว
ค่ะ
อ่ะสามตัวเนาะครับจังได้หลาย เอฟ ซี วันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับกับน้องไม้แก้วเนาะนี่ล่ะมีหยังอีกครับบาทนี่ลูก
ก็บ่มีแล้วค่ะ
ลูกผีแม่ลูกอ่อนมีบ่ครับมาบ่
ยังบ่ทันมาเลยค่ะ
ยังบ่ทันมาครับอ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี เนาะ ครับขอบคุณครับน้องไหมแก้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
เดี๋ยวสิจดตัวเลขของน้องไหมแก้วไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นของผีแม่ลูกอ่อนแล้วก็ผีแม่ชีครับแต่ผีแม่ลูกอ่อนนี่บ่ทันมาครับเอาผีแม่ชีไปนำเนาะครับเนาะก็แม่นคือกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของน้องไหมแก้วครับเลขสามตัวครับผีแม่ชีเฮี้ยนล่ะครับท่านผู้ชมเนาะใส่ชุดขาวหัวโล้นมาเลยครับ เอฟ ซี อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับคันถามีโชคใหญ่นี่บ่ยากเนาะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิทำบุญไปให้ครับสามตัวขอให้มาตรงๆครับหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ครับเลขสองตัวนี่เป็นเจ็ดสองเป็นผีแม่ลูกอ่อนครับมาบอกวันอาทิตย์ก่อนเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเด็กที่มีเส้นครับน้องไหมแก้วนี่เพิ่นไปทำบุญตลอดครับอยู่ที่วัดหม่องผีแม่ลูกอ่อนสิงสถิตอยู่คือวัดพระธาตุเรืองรองครับ เอฟ ซี เนาะพระธาตุเรืองรองจังหวัดศรีสะเกษครับนี่เฮี้ยนผีแม่ลูกอ่อนนี่บอกเลขถือเป็นล้านครับถือเป็นล้านครับ เอฟ ซี แต่งวดที่ผ่านมาก็พลาดแต่งวดนี้ยังบ่ทันเห็นมาอยู่ครับสงสัยส่งผีแม่ชีมาก่อนเนาะครับ เอฟ ซี เอาครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่หรือว่าหนึ่งหกสี่ก็ได้ครับเพราะว่าเลขเก้านี่หมุนขึ้นจักหน่อยครับ เอฟ ซี ละเจ็ดสองสองเจ็ดนี่เป็นของผีแม่ลูกอ่อนครับคันถามมีการเปลี่ยนแปลงหรือความเคลื่อนไหวของผีแม่ลูกอ่อนนี่เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิมาติดตามตัวเลขกับน้องไหมแก้วไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมมาทงนะไม่ได้ครับเนาะมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมมาทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ